นิยายรัก เรื่อง โซ่สวาทซาตาน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 19 คุณเมษา ช่วยด้วย ช่วยลูกของวาดีด้วย ฐาปกรณ์ตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้ยิน ลูก เขาครางออกมา กระทั่งเห็นความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอ และเลือดที่ค่อยๆซึมออกมาจนดูน่ากลัว คุณวาดี คุณวาดี เมษาละล่ำละลัก เร็ว เร็วสิครับคุณปกรณ์ เอารถออกเถอะ เมษาดึงสติของเขาที่หลุดลอยไป ชายหนุ่มรีบก้มลงอุ้มวาดีเอาไว้ในวงแขน ในขณะที่เมษาเป็นฝ่ายไปที่รถและรีบสตาร์ทรออีกฝ่าย แม้ทุกอย่างจะทุลักทุเลไปหมด เมื่อไหร่ เธอท้องเมื่อไหร่วาดี คำถามที่เกิดขึ้นพาให้เขามึนงง ทำไมเธอจึงไม่ยอมบอกเขา ทำไมเขาไม่รู้อะไรเลย ขณะที่วาดีมีใบหน้าอันซีดเซียว โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่กว่าจะฝ่ารถติดออกมาได้ก็ใช้เวลาหลายนาที เมษาไม่รู้เลยว่าเขาขับรถมาถึงโรงพยาบาลได้ยังไงโดยไม่เกิดอุบัติเหตุ เขารู้เพียงแค่ว่าวารีสาวน้อยที่น่าสงสารคนนี้จะต้องปลอดภัย เมื่อฐาปกรณ์วางร่างอันบอบบางที่เตียงของพยาบาล ที่มีเจ้าพนักงานเข็นมาคอยต้อนรับ เขาแทบคลั่งกับสภาพอันหมดสติของเธอ ขณะที่เมษารีบวิ่งมาที่หน้าห้องฉุกเฉินหลังจากที่เอารถไปจอดเรียบร้อยแล้ว วารีท้อง ทำไมไม่มีใครบอกฉัน ฐาปกรณ์ถามด้วยน้ำเสียงอันแผ่วโหย ผมก็ไม่รู้ เมื่อวานผมเป็นคนพาเธอมาตรวจ เพราะเธอหน้ามืด ก็ไอ้ภาพที่เจ้านายเห็นนั่นแหละ แต่เธอไม่ยอมบอกว่าเธอเป็นอะไร กระทั่งผมต้องแอบมาถามพยาบาลเมื่อเช้า จึงเพิ่งรู้ว่าคุณวาดีท้อง พอผมจะไปบอก เขาถอนใจออกมาก่อนจะเงยหน้ามองฐาปกรณ์ที่เริ่มรับฟัง ก่อนที่เขาจะทรุดลงนั่ง เขาเอง มันเป็นเพราะเขาเอง หึงหวงจนปล่อยให้โทสะปิดบังตาจนมืดบอด ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเช้ามีคนตีหัวผม ตอนที่ผมมากดออดที่หน้าบ้านคุณวาดี มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเห็นเจ้านายที่ประตูห้องนั่นแหละ เมษาเล่าต่อ ทำให้ถาปกรณ์เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด ก่อนที่เขาจะพยักหน้าเหมือนคนโง่ นีต้าเอารูปของนายกับวาดีให้ฉันดู เขาสารภาพ เปิดปากพูดครั้งแรก ทำให้เมษาถึงบางอ้อ งั้นเธอก็คงเป็นคนจงใจจัดฉากเรื่องทั้งหมดสิครับ เมษาสีปาก เพราะอะดรีนาลีนแท้ๆที่ทำให้เขาลืมความเจ็บปวด พอมีสติมือจึงคลำใบหน้าที่บวมปูด และมีเลือดเป็นกระหย่อมกระหย่อม พอดีมีพยาบาลเข้ามาดูเขา จึงจูงมือเขาไปทำแผล นั่นจึงทำให้ถาปกรณ์ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก เพราะเขาเป็นห่วงเมียของเขา เขาทำร้ายทั้งเมียและลูกของตัวเอง ดวงตาอันแดงก่ำมองไปที่ประตูห้องที่วารียังคงอยู่ด้านใน เสียงต่อว่าของเธอยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขาอยู่เลย แววตาที่แสดงความเจ็บปวดนั่นก็อีก สายตาเกลียดชัง เขาไม่อาจลบล้างมันออกไปได้จากสมอง เขายกมือขึ้น ปิดหน้าร้องไห้อย่างไม่อายใคร กระทั่งคุณอรุณีโทรศัพท์มาหาเขาด้วยความเป็นห่วง แม่ แม่ครับ ผม เขาสะอื้นออกมา นั่นทำให้คุณอรุณีและคุณธานันรีบมาที่โรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด และเมื่อเห็นสภาพของลูกชาย ท่านก็ยกมือทาบอก ตปกรณ์ เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก เท่านั้นเอง แค่เพียงได้ยินเสียงของมารดา ใบหน้าที่ซุกซ่อนอยู่ในมือหนา ก็ค่อยๆเงยขึ้น มองมารดา ด้วยน้ำตานองหน้า จนท่านเองก็อดที่จะเศร้าตามไปด้วยไม่ได้ คุณอรุณีนั่งลงข้างๆลูกชาย และกดใบหน้าของเขากับไหล่ของตน อย่างน้อยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ทำให้ลูกชายของท่านสะเทือนใจเป็นอย่างมาก จนเขาถึงกับร้องไห้ ไม่ว่ามันจะผิดหรือถูก เขาก็ควรได้รับความอบอุ่นใจเสียก่อน แม่ วารี วารีท้องกับผม ผมฆ่าลูก แม่ครับ เลือด เลือดออกเต็มไปหมดเลย แม่ แม่ช่วยวารีด้วย ช่วยลูกผมที เสียงกระซิบอันแหบพร่าของเขาดังออกมาเท่านั้น ร่างของเขาก็สั่นไปทั้งร่าง ซบหน้าลงกับอกของมารดา สะอื้นไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร คุณอรุณีน้ำตาคลอ อดที่จะใจหายไปด้วยไม่ได้เมื่อได้ฟัง มันอาจไม่เลวร้ายอย่างนั้นก็ได้ลูก น้องต้องไม่เป็นอะไร ลูกของแกก็ต้องไม่เป็นอะไร เชื่อแม่เถอะลูก เชื่อแม่นะ เสียงสั่นๆของคุณอรุณีสะท้านเพราะท่านเองก็ใจหาย พอรู้ว่าจะได้เป็นย่าของคน ก็ไม่อยากจะได้ฟังว่าท่านจะต้องสูญเสียไปอีก จึงทั้งปลอบใจลูก จึงทั้งปลอบใจตัวเอง ทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าทั้งวารีและลูกในท้องจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจจะผลักวารี เขาละล่ำละลัก ผมขอโทษ ฐาปกรณ์พูดวนไปเวียนมา เอาแต่ขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่า สร้างความเจ็บปวดให้กับทั้งพ่อและแม่ของเขาที่ได้แต่ฟัง ตั้งแต่เติบใหญ่มา ท่านทั้งสองไม่เคยเห็นฐาปกรณ์ร่ำไห้ขนาดนี้มาก่อน อยากจะช่วยแค่ไหน ก็ได้แต่รับฟังเท่านั้น ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออกช้าๆ ก่อนที่คุณหมอท่านหนึ่งจะเดินออกมาด้วยใบหน้าอันเคร่งเครียด ใครคือสามีของคุณวารีครับ เท่านั้นฐาปกรณ์ก็รีบถลาเข้าไปหาคุณหมอวัยกลางคนทันที ผมเองครับ ผมเอง วารี วารีเป็นยังไงบ้าง แล้วลูกของผมล่ะครับ คุณหมอถอนใจนิดๆ เสียใจด้วยนะครับ ผมช่วยเด็กเอาไว้ไม่ได้จริงๆ แต่ภรรยาของคุณปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเธอคงได้ห้องพัก เธอต้องดูอาการที่นี่ไปก่อนนะครับ คำพูดประโยคหลังของคุณหมอแทบไม่เข้าหูของฐาปกรณ์นอกจากคำว่า ผมช่วยเด็กเอาไว้ไม่ได้จริงๆ เขาฆ่าลูกของตัวเอง มันเป็นเพราะเขา มันเป็นเพราะเขาทั้งหมด เป็นเพราะผม มันเป็นเพราะผมคนเดียว เสียงสะอื้นของชายหนุ่มดังลอดออกมา ก่อนที่ร่างสูงจะถลาเข้าไปชกกำแพงของโรงพยาบาล มือของเขาคู่นี้ทำลายเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง มือคู่นี้ทำร้ายวารีอย่างเจ็บปวด ฐาปกรณ์ไม่รู้ตัวว่าต่อยกำแพงไปกี่ครั้ง มือของเขาจะแตกยับ หรือเลือดจะออกมากเพียงไหน เขารู้แค่ว่ามันยังไม่เจ็บเท่าที่กับวารีเจ็บด้วยซ้ำ ทั้งคุณฐานันและคุณอรุณีจึงรีบเข้าไปห้ามปราม แต่ไม่มีใครสามารถห้ามพลังโทสะของเขาได้ กระทั่งบรรดาเวรเปลต้องมาช่วยกันห้ามปรามเขาหลายคนถึงจะเอาอยู่ คุณอรุณีจึงกอดลูกชายเอาไว้ด้วยความเวทนา ไม่เอานะลูก ลูกเจ็บแม่ก็เจ็บนะลูก ลูกอย่าทำอย่างนี้ ลูกไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องดูแลแม่ของแกสิลูก ไม่เอานะ ไม่เอา แม่ขอร้อง คุณอรุณีให้สติเขา ซึ่งตอนนี้ลูกชายของท่านกำลังได้รับบทเรียนอันแสนสาหัสจากฝีมือของเขาเอง แม่ครับ วารี วารีต้องเกลียดผมแน่เลย เธอ เขาพูดไม่ออก เมื่อนึกถึงสีหน้าและแววตาที่เกลียดชังที่เธอแสดงออกมา เมื่อบุรุษพยาบาลมาเข็นเตียงของวารีออกไปยังห้องพักที่ทางโรงพยาบาล จัดหาเอาไว้ให้ ชายหนุ่มจึงถลาเข้าไปเกาะขอบเตียงคนป่วยเอาไว้แน่น ดวงตาของเขาแดงก่ำขณะมองใบหน้าอันขาวซีดของหญิงสาว หากเขามีสติเรื่องทุกอย่างคงไม่เกิดขึ้น มือหนาจับมือบางของหญิงสาวเอาไว้แน่น เอ่ยพร่ำบอกคนที่หลับสนิทอยู่บนเตียงไปตลอดทาง กว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง หมอและพยาบาลเข้ามาแนะนำเบื้องต้น และเมื่อคนป่วยยังคงหลับเพราะฤทธิ์ยาและการสูญเสียเลือด ทุกคนจึงปล่อยให้วารีหลับอย่างเต็มที่ ยกเว้นฐปกรณ์ที่ยังไม่ยอมไปไหน หลังจากพยาบาลเข้ามาทำแผลให้เขา เพราะทนดูสภาพของฐปกรณ์ที่เอาแต่นั่งเฝ้าคนเจ็บ สภาพของเขาแย่ไม่ต่างจากคนแท้งลูก ดวงตาของเขาแดงก่ำ เอาแต่เฝ้ามองหญิงสาวที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ไม่ไหวติง ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากอิ่มก็เริ่มแห้งแตก ฐาปกรณ์มองมือเล็กๆที่ยังอยู่ในอุ้งมือของเขา ก่อนที่เขาจะยกมันขึ้นมาและแตะริมฝีปากทีละนิ้ว ทีละนิ้ว แววตาไม่เคลื่อนไปจากใบหน้าอันงดงามที่ซีดเสียวของเธอแม้แต่น้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมอยู่นี่แล้ว เขาไม่รู้หรอกว่าเธอได้ยินเขาไหม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้มันปลอบใจเธอหรือปลอบใจตัวเอง แต่เขาแค่อยากให้เธอรู้ว่าเขายังคงรอเธอให้ฟื้นขึ้นมา กระทั่งไม่นาน เธอก็ค่อยๆปรือตามองฝ่าความมืดทีละนิด เธอกระพริบตา รู้สึกเจ็บที่ท้องนิดๆ เมื่อสติคืนมา มือบางจึงทาบลงที่ท้องของตนเองทันควัน ดวงตากลมโตรื้นด้วยหยาดน้ำตาก่อนที่เธอจะปล่อยให้มันไหลลงมาทางหางตา กระทั่งเธอพยายามดึงอีก มืออีกข้าง จึงเห็นคนที่เธอไม่อยากจะเห็นหน้าที่สุด เธอจึงกระชากมือข้างนั้นออกจากการเกาะกุมของเขา ทำให้ฐาปกรณ์ได้สติทันที เขาเงยหน้าขึ้นมองวารีทันที เพียงแค่เห็นว่าเธอฟื้นคืนสติ เขาก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เขาไขว่คว้ามือของเธอมากุมไว้ด้วยความยินดี วารี วารี คุณฟื้นแล้ว เสียใจหรือไงคะ ที่ฉันยังไม่ตาย เจอคำนี้เข้าไป รอยยิ้มของเขาจึงจางหายไปจากใบหน้า ฐาปกรณ์จ้องมองใบหน้าอันซีดเซียวของเธอ เธอแทบไม่มองเขาด้วยซ้ำ หัวใจเจ็บปวดกับอากัปกิริยาที่แสนเย็นชาของเธอ วารี เขาครางเรียกเธอด้วยเสียงอันแหบพร่า รู้สึกเจ็บปวดกับอาการห่างเหินที่เธอแสดงออกอย่างหนักหนา ออกไป เธอตวาดไล่เขา และหันหลังหนี ยิ่งทวีความเจ็บปวดมากขึ้น วารี ทำไมไม่บอกผมล่ะเรื่องลูก ออกไป เธอไม่ตอบแต่เลือกที่จะไล่เขาด้วยน้ำเสียงที่ดังกว่าเดิม วารี เขายังอ้อนวอน ถ้าคุณไม่ออกไปฉันจะออกไปเอง เป็นครั้งแรกที่ฐาปกรณ์รู้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย เมื่อวารีทำท่าจะลุกขึ้น เขาจึงรีบลุกขึ้นเสียแทน ไม่ต้องอย่าขยับนะ ผมจะออกไปเอง เขาละล่ำละลัก มองเธอด้วยสายตาว้าวอนระคนเจ็บปวด เขาแค่อยากดูแลเธอ อยากอยู่ข้างๆเธอ แต่ในเมื่อเธอไม่ต้องการ เขาก็จะทำความต้องการของเธอ เขาเดินคอตก ออกไปข้างนอก แต่ ไม่ได้ไปไหนไกล นอกจากจะเรียกพยาบาลและปักหลัก ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องของเธอนี่แหละ คราวนี้เขารู้จักความเจ็บปวดอย่างแท้จริงได้แต่ เขาได้แต่แอบมองผ่านรอยแยกของม่านเล็กๆ ผ่านกระจกบานเล็กๆที่อยู่หน้าประตู เขาเห็นว่าวารีลูบท้องของเธอ เขาเห็นเธอร้องไห้ เขา อยากจะกอดปลอบใจเธอที่สุดแต่เขาไม่สามารถจะทำได้ มือเรียวบางที่ค่อยๆลูบท้องอย่างหวงแหน ขอบคุณนะลูกที่หนูยังอยู่กับแม่ หยดน้ำตาไหลรินจนเปียกหมอน เธอเฝ้าเตือนตัวเองว่าเธอยังมีสิ่งที่มีค่าอีกอย่างในชีวิตที่เหลืออยู่ เมื่อฟื้นขึ้นมาที่ห้องฉุกเฉิน สิ่งแรกที่เธอห่วงก็คือลูกในท้องของเธอ เธอถามคุณหมอวัยกลางคนคนนั้นว่าลูกของเธอยังอยู่ดีหรือไม่ คุณหมอมีสีหน้าไม่สู้ดี ก่อนจะตอบว่าเด็กยังมีโอกาสรอด เธอจึงขอร้องคุณหมอ ว่า เธอไม่อยากบอกใคร แม้แต่พ่อของเด็ก แม้คุณหมอจะไม่เห็นด้วย เมื่อเธอเอาแต่ดึงรั้งคุณหมอเอาไว้ ท่านจึงยอมทำตามที่เธอขอร้อง แต่คุณหมอก็ยังต้องแนะนำอีกหลายเรื่อง แม้แต่การขยับตัวบนเตียงก็ต้องทำให้เบาที่สุด เธอจึงรับฟังคุณหมออย่างดี เธอเม้มปากแน่น ในใจนึกยินดีเหลือเกิน หนูคงไม่โกรธแม่ใช่ไหม ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันลำพังแค่สองคน พูดจบ หยาดน้ำตาก็ไหลลงมาจากหางตาอีกครั้ง เธอตัดสินใจแล้วว่าทุกอย่างมันควรจะจบสิ้นลงเสียที อีกอย่างเมื่อถาปกรณ์ไม่รู้ว่าลูกยังอยู่ เขาก็จะได้กลับไปหา Anutta และไม่มีข้ออ้างที่จะอยู่กับเธอ และเขาก็จะต้องปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ในเมื่อเขาไม่ได้รักเธอ ก็อย่างที่บอก ถึงเธอจะอยู่ เธอก็เป็นได้เพียงแค่นางบำเรอของเขา สู้ให้เธอไปจากเขาซะ ไปมีชีวิตของเธอเอง ลูกไม่มีพ่อ เธอก็เลี้ยงเขาได้ ขอเพียงให้เธอได้ไปจากเขา ไปจากผู้ชายใจร้ายที่ทำร้ายเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ในขณะที่ถาปกรณ์ อยากจะขอโทษเธอ อยากดูแลเธอ ทำหน้าที่สามี แต่เขากลับทำได้แค่เฝ้ามองด้วยความเจ็บปวดอยู่ภายนอก ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในพื้นที่ส่วนตัว ของเธอ เมื่อคุณอรุณีมาถึงโรงพยาบาล กลับต้องชะงักเท้าทันที เมื่อเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ได้แต่ยืนนิ่งอยู่หน้าห้อง ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปแตะหลังไหล่หนาของลูกชายและถาม ทำไมมายืนตรงนี้ล่ะลูก ทำไมไม่เข้าไปอยู่กับน้อง ถาปกรณ์หน้าซีดเซียว ยิ้มอย่างฝืดเฟือน วารีเขาไม่อยากเห็นหน้าผมกับแม่ คุณอรุณียกมือทาบอก ตายจริง ท่านถอนใจออกมา แม้จะรู้ว่าลูกชาย ของท่านอยากจะดูแลหญิงสาวที่นอนป่วยใจแทบขาด แต่ก็คงห้ามความประสงค์ไม่ได้ ในเมื่อลูกชายของท่านก็มีส่วนผิด เพราะทำร้ายวารีเอาไว้มาก เราผิดก็ต้องยอมรับผิด เอาอย่างนี้แล้วกัน แม่จะเข้าไปคุยกับน้องให้ เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ตอนนี้มารดาคือความหวังของเขา เมื่อวารีเห็นว่าใครเข้ามาในห้อง จึงรีบยกมือไหว้คุณอรุณีทันทีที่ได้เห็นท่านเข้ามา แม้ว่าเธอแทบจะไม่อยากเชื่อ แต่ดวงตาของท่านที่ทอดมองมายังเธออ่อนแสง เธอถึงเดาได้ว่าท่านคงรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แม่ขอโทษนะลูก ขอโทษที่ตาปกรณ์ทำร้ายจิตใจของหนูอย่างไม่น่าให้อภัย ขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ คำพูดที่แสนอ่อนโยนกลับทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิม จนน้ำตาเอ่อล้น คุณอรุณีเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอคิดถึงแม่ของเธอยิ่งนัก แม่ของเธอจากไป จึงไม่มีใครคอยดูแล และให้กำลังใจแก่เธอ มันไม่ใช่ความผิดของคุณท่านหรอกค่ะ หนูวารี เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะลูก คราวนี้เธอถึงกับสะอื้นไห้ จนคุณอรุณี เข้ามาโอบกอดเธอไว้ ท่านลูบหลัง ลูบไหล่อันแผ่วบาง อย่างปลอบใจ อย่าร้องไห้เลยนะลูก แม่ไม่ได้ขอให้หนูหายโกรธ หรือให้อภัยปกรณ์ตอนนี้หรือเดี๋ยวนี้ แต่แม่ก็แน่ใจว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้หรอก เสียงสะอื้นค่อยๆจางหายไป หญิงสาวร่างบอบบางค่อยๆเงยหน้ามองท่านก่อนที่เธอจะเอ่ยขอสิ่งที่เธออยากได้ที่สุดในตอนนี้และท่านคงปฏิเสธสิ่งที่เธอขอไม่ได้ หนูจะไม่โกรธ ไม่เกลียดคุณปกรณ์หนูจะอภัยให้เขาทุกเรื่อง หนูจะไม่ต่อเวรต่อกรรมถือว่าหนูชดใช้ให้กับเขาให้หมด แลกชีวิตลูกของหนูกับคุณรฐานันท์ หนูกราบขอโทษแทนพี่ตะวัน และขอให้ท่านอโหสิกรรมให้กับพี่ชายของหนู หนูจะไปอยู่ที่อื่นและจะไม่กลับมาให้พวกคุณเห็นหน้าหนูอีก หากคุณท่านจะเมตตา ก็อย่ารั้งให้หนูอยู่กับเขาอีกเลยเพราะหนูไม่มีวันรู้เลยว่าวันไหนเขาจะเกิดแค้นและทำร้ายหนูซ้ำ ได้โปรดเถอะนะคะ ขอให้หนูได้ไปจากเขาเถอะค่ะ นี่คือคำขอร้องที่เธอภาวนาให้คุณอรุณีเข้าใจเธอเพราะเธอเองก็ไม่ต้องการจะมีชีวิตอยู่กับความเสี่ยงอีกต่อไปแล้ว บอกให้เขาออกไปเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นหนูจะเป็นฝ่ายหนีไปซะเอง และเพราะคำพูดนี้นี่เอง ที่ทำให้ท่านอรุณี ต้องยอมรับออกมาแม้จะไม่เห็นด้วย จบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตานตอนที่19ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณ ที่ติดตามเนาะ แต่ยังลงวันละ2ตอนก่อนนะคะ เพราะว่า ยังไม่พร้อม <laughs> ก็ ขอตาพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนนะ ได้ไปพบหมอได้ไปอะไรต่ออะไรก่อน แล้วก็ ค่อยมาดูกันอีกทีว่าอาการเป็นยังไงนะ เพื่อตาจะลงวันละ3ตอนได้อีกนะ เพราะว่าตาก็เป็นห่วงเรื่องรายได้ของตัวเองนะคะ เพราะว่า ยอดวิวมันยังน้อยค่ะ น้อยมากนะ คนติดตามตั้ง 20,000 กว่า แต่ว่ายอดวิวน้อย มันก็ บอกตามตรงว่ามันก็ไม่พอใช้หนี้ ตาก็ได้แต่หวังเนาะ ก็อย่างที่บอกตาไม่อยากรบกวนเงินของพ่อแม่แล้วเนอะ เพราะว่าท่านก็แก่มากแล้ว แต่ คือตาลดงานของพวกท่านไปหมดแล้วค่ะ ตารับผิดชอบงานในส่วนนี้เนาะ ในหนี้ส่วนนี้ตาก็เลยไม่อยากให้ท่านมาลำบากอีกอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นแบบนี้ไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลง2ตอนไปก่อน ถ้าเกิดว่าดีขึ้นแล้วถึงจะลง3ตอนเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคนที่อาจจะ ติดขัดเนาะ อยากให้ลง3ตอนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยตาก็ต้อง ขอเลื่อนไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ใครที่ถามว่ามีกี่ตอนนะอาจจะมีคนสงสัยนะตาตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าตาเขียนวันต่อวันนะอย่างที่บอกตาใช้เวลาสำหรับการพักผ่อนเพื่อมาทำงานนี้เนาะ ก็เลย ยังตอบไม่ได้นะคะเพราะว่ายังเขียนไม่จบเนาะ แล้วก็ ขออภัยที่มีการ อ่านติดๆขัดๆนะคะ <laughs> อย่างที่เห็นนะตาใช้เขียนนะคะไม่ได้ใช้พิมพ์เนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตานะคะ กดรันตั้งแต่ตอนที่1เนอะอย่างเรื่องนี้เรื่องชื่อเรื่องว่าโซ่สวาทซาตานนะคะเข้าไปในชื่อเรื่องนี้เนาะแล้วก็กดรันตั้งแต่ตอนแรกมันจะ รันไปจนถึงตอนล่าสุดให้เองนะคะนิยายของตาฟังฟรีทุกเรื่องนะคะก็เข้าไปรับฟังย้อนหลังได้นะอย่าลืมให้เงินเดือนตาด้วยก็แล้วกันถามว่าเงินเดือนให้ยังไงก็เข้าไปฟังที่คลิปอื่นนะคะเพราะว่าคลิปนี้คงจะไม่พูดแล้วเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะตอบได้ก็จะตอบนะตอบไม่ได้ก็กดหัวใจให้แปลว่าตารับรู้รับทราบและ ตอบรับด้วยความรักด้วยหัวใจก็แล้วกันนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะ ก็รักษาสุขภาพของทุกคนด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ